អូយវាມັນរាំងហើយ ครับทักทายสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้กะมื้อนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องบอคอนสนบทคือกับพี่น้องมื้อนี้บอคอนสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาตัวหัวเสือเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้แม่นเฮาได้มาเลาะหาเบิ่งเนาะได้เจออยู่ห้าหังพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาเอาเนาะ อายอายพี่น้องเฮาสิอ่าเอาหางทําเบ็ดก่อนเนาะนี่อยู่นี่พี่น้องไปหางที

โอ้ได้แล้วพี่น้องเลยเกือบบอหลอดเนาะเกือบเอาบ่อด้ส่มากินนี่พอมันอยู่สูงตัดไม้ลงก็บ่ลงเนาะเพราะมันมีเครือติดอยู่พี่น้องก็เลยขึ้นไปเอานะขึ้นทางสุดอันนี้เลยโอ้จนอยากตายเมยเมยยังอีกทางหนึ่งที่ว่าอยู่สูงเนาะ Sông hàng, 3 hàng, men, Yulum. lùng Đi tiếp you lên Hello, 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 lên hello, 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 โอเคพี่น้องเนาะทางนี้ก็สําเร็จแล้วสิต่อหังที่สองพี่น้องหังที่สองสูงคือกันแต่ว่าโบปันใดเนาะตัวนี้มันสูงกว่าโอเคเจอกันทางที่สองพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เรามาลุนหังที่สองอีกเนาะเพราะว่าหังตัวที่หนึ่งเมื่อกี้แมันหังตัวสำเร็จเมื่อกี้แมันบามากปันใดพี่น้องเอ้ยหังใหญ่อยู่แต่ว่าบามากปันใดเนาะทางที่สองมัน บนกกอันนั้นนะกกภูมีเคือย้อนลงบนกนนบนกนั่นแหละบรูอัชมากหรือบอเนาะไปลุ้นน้ำกันพี่น้องมาหอนเลยพี่น้องตัวนี้ก็อยู่ติดกับห่วยคือกันพี่น้งองเลยตัวทำเล่นที่ก็ติดห่วยเนาะตัวนี้ก็ติดหว่ว,หวย Ng nhau kìm mì bèm dre hìa rock nổi lên đây hm mì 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 ใส่สดบัดนี้แลในเฮามาพี่น้องมาเจออีกคลิปนึงพี่น้องเดีนี่แต่ว่าพอรสึกเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ยังหางเดียวนี่แหละที่ว่ายังยากพี่น้องต่อไปก็สิง่ายนั่นแหละเพราะว่ามันอยู่ในคีดินเนาะนะถ่ายมาทางนี้นีใส่สดให้พพี่น้องเบิ่ง เมื่อยแล้วพี่น้องไงแดดแดดอีโซนเลยบรรยากาศก็คโบตรฮอนเลยมือเช่ามีมามือเช่าในการน้ำหมอกกระตุมทางกระตเพืนทางแสงแดดนี่แหละบอหนำเขาอยู่ในเนี่ย่อห้มันเย็นบ่คำนำเฉะเลยสบายแข้งล่างวันนี้ องตะกะมอให้บ่ก็สนอปืดอดปกติอมาคือกันพีน บอเป็นยังเอาลังต่อไปบาทนน่อันนอพื้นมางกะเหฮก็ตกแตะบ่จ่าบ่บ้านฉนนอนในเบ็ดมือเราฮะเบ็ดบ่ตั้ไปายเดิมเถือนเถือ

Um ตัวนี้ใครในนู้น,นพี่น้องเห็นบ่ะยังเห็นยุ่มมากมันหลายๆนน,นึงเนาะโอเคพี่น้องเลยต่อไปค่ะลุนหังที่สามพี่น้งองหนักสุดนี่ก็พอแล้วพี่น้องประมาณโลปลายพุอดล้ลยหรือว่าสองโล่นอด้ะ เเันพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้องงที่สพี่น้องใช่ค่ะอเดืนเรือไปกี่นากนเี่างตัวที่สนี่มันมันอยู่นี่พี่น้องนี่ยุ่มนี่เนาะอยู่บนหยานแหละ

那么 มาอีกี่น้องเอ็นบอลมาอันเฮมเบียเนี่ยยองขาวน่าดาม มาพี่น้องต่อหังทีมาซีพี่น้องมาจัดทีซีบ่อนหนึ่เด้อหังทีซีน้องหังตัวนี้ก็อยู่ในคีิดินคือกันพี่น้องเลยอยู่ต่ำเนาะเอาง่ายอยู่แล้วตัวนี้ก็เจาะเจะเส่กันเดียวเจาะเจาะ

Let's ừ, Thả đi. Mm. Ai Lùn chi Mà mình chỉ mạng nó bố nó Hàng chi mình มาอยู่แต่ว่าห้างน้อยเนาะบัไดใหญ่บันไดนี่ตังตัวทีซีมีแมนขึ้นดีภาพคุณเนาะต้งเดือน้นหำไม่นึงพี่้อง ชุดนี่ก็โคตรแห่านเลยพี่น้องเอ้ย ขู่แน่นเลยเนาะป็งเลยบีน่นยีู่ขู่ขึ้นมาลุบบอลต้เนะะคร

Thank you.

โอ้แม่มันไลายขนาดเลยเมยอพี่น้องเมย์ตอนนี้เราก็กำลังสิอ่าไปเอาหางทีหา่าพี่น้องเลยอยู่อยู่ในโกบกวยนี่เนาะอยู่ส่วนมันนี่เอาง่ายอยู่เพราะว่ามันกับยุลมันคือกันอยู่ในขี้ดินคือกันพี่น้องหางทีห่าเนาะแต,ต่ว่าโตหางทีสีเมื่อกี้ก็ หมางอยู่บลไลยบันไดตัวที่ห้านี่บัวหมากเลือบ,บัหมากพี่น้องเลยพอหังตัวนี้น้อยๆหนึง,หนงเนาะบริใหญบันไดมาเอาหังที่หานำกันพี่นอ้องอืมดรงี้งนีกว

Oh man, yubri Oh man, yubri โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้กะเราก็ได้เอาต่อกะสำเร็จแล้วเนาะตอนนี้กะสีเดินทางกลับแล้วพี่น้องเยกำลังเดินทางกลับเนาะเพราะว่าทางมันยากลงลงภูกันนี่พี่น้องก็เลยได้หยางแล้วเนาะเดีจักไปก่อนพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็นบอลคอนก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะว่าสิเดินทางกลับพี่น้องเลยโอเค